ใครที่กำลังสงสัยข้อนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเฉลยแบบละเอียดด้วยกันนะครับ โจทย์เขาบอกว่าห้องประชุมมีคนอยู่ หนึ่งร้อย คน มีคนใส่แว่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องนำคนที่ใส่แว่นออกจากห้องประชุมกี่คน จึงจะทำให้ในห้องนี้มีคนที่ใส่แว่นเหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ เรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เดี๋ยวคุณครูชื่ออ่า ให้เห็นชัดๆนะ ใส่แว่นนะครับ อ่า ใส่แว่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่านะครับ หมายความว่านะครับ คุณครูขออนุญาตเขียนเป็นเศษส่วนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายแบบโยงเลยนะครับ หมายความว่าคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าสิบเก้า ส่วนร้อยเนาะ หมายความว่าอันนี้คือใส่แว่นนะครับ ก็คืออันนี้คือคนทั้งหมด คนทั้งหมด ซึ่งมันตรงกับคนทั้งหมดจริงๆด้วยนะ โอเค บังเอิญมันตรงกัน เขาบอกห้องประชุมมีคนร้อยคนด้วยใช่ไหมครับ ก็คือใส่แว่น เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ หมายความว่ามีคนใส่แว่นอ่ะ เก้าสิบเก้า คนจากคนทั้งหมดอ่ะ หนึ่งร้อย คน โอเค อันนี้เป็นประโยคที่หนึ่งนะครับ ทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึง คราวนี้มาดูประโยคที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าสุดท้ายเราต้องการว่าจึงจะทำให้ในห้องนี้มีคนที่ใส่แว่นเหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใส่แว่น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราเขียนความเข้าใจกันนิดนึง ใส่แว่นนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่า อ่า ใจเย็นๆนะครับ หมายความว่าไม่ยากเกินแล้วก็ไม่ยาวเกินนะครับ ก็คือ เก้าสิบแปด ส่วนหนึ่งร้อย ถูกไหม ใส่แว่น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ อ่า เก้าสิบแปด ส่วนหนึ่งร้อย หมายความว่าไง ก็หมายความว่าอันนี้คือคนที่ใส่แว่นเนาะ ใส่แว่น แล้วก็ หนึ่งร้อย นี่คือคนทั้งหมดนะครับ คนทั้งหมด โอเค คราวนี้มันบังเอิญนิดนึง ก็คือว่าไอ้คนทั้งหมดเนี่ย มันมี หนึ่งร้อย คนพอดี จริงๆด้วย บังเอิญนิดนึงนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เราได้ข้อความมา สอง ประโยคนะครับ สอง ประโยคละ ชื่อ คราวนี้แล้วทำยังไงล่ะกับข้อความนี้ เดี๋ยวคุณครูจัดสรรพื้นที่ ชื่ออาจจะคิดข้างนี้เลยนะครับ คราวนี้เราจะต้องเอาคนออกใช่ไหมครับ แล้วคนทั้งหมดเนี่ยมันมี หนึ่งร้อย คนพอดีเลย คนทั้งหมดมี หนึ่งร้อย คน เนี่ยพอดีเลย ตอนแรกสุดนะครับ คือคน อ่า เก้าสิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อย เนี่ย มันมีคนที่ใส่แว่นนะครับ ใส่แว่น แล้วเนี้ยคือคนทั้งหมดนะครับ คนทั้งหมด คราวนี้การจะเอาคนออก คนต้องลดลงถูกไหม คนต้องลดลงนะครับ เก้าสิบเก้า ที่ใส่แว่น เราจะเอาคนใส่แว่นออกนะ อย่าลืมนะครับ เราจะเอาคนใส่แว่นออกเนี่ย จะต้องนำคนที่ใส่แว่น เราจะเอาคนใส่แว่นออกจากห้อง ออกจากห้อง คือเราระบุเลยว่าเอาคนใส่แว่นออกจากห้องนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ใส่แว่น เก้าสิบเก้า คนเนี่ยจากทั้งหมดหนึ่งร้อยคนเนี่ยเพราะว่าคนทั้งหมดมีหนึ่งร้อยคนเนาะเอาออกเอาออกไปกี่คนน่ะไม่รู้เพราะเขาถามว่าต้องเอาออกไปกี่คนเอาออกไป x คน เอาคนที่ใส่แว่นน่ะออกไป x คนก็แสดงว่าเก้าสิบเก้าลบ x พอคนที่ใส่แว่นออกไป x คนปุ๊บก็ทำให้จำนวนคนทั้งหมดอะ จำนวนคนทั้งหมดก็ลบไป x ด้วย นึกภาพตามนะครับเราเอาคนออกสมมุติเราเอาคนไปออกสามคนสี่คนอะไรก็ตามไอคนที่ใส่แว่นก็จะลดลงด้วยเลขนั้นถูกไหมสมมติเอาออกไปห้าอ่ะสมมติเอาออกไปหนึ่งคนอย่างที่หลายคนตอบนะเก้าสิบเก้าก็ลบหนึ่งแสดงว่าคนทั้งหมดก็ต้องถูกลบด้วยหนึ่งด้วยนะครับ ถูกไหมมันอยู่ในห้องเดียวกันอะจริงไหมครับโอเคอันนี้เข้าใจตรงกันนะแสดงว่า ไอ้ก้อนเนี้ยคือคนที่ใส่แว่น เนาะไอ้ก้อนนี้ก็คือคนทั้งหมด คนทั้งหมด โอเค ไม่งงนะครับไม่งงนะคราวนี้การที่เอาคนออกไปปุ๊บเนี่ยไอ้ x ของเราเนี่ยจำนวนคนเอาออกไปปุ๊บทำให้มันเหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรามีตรงนี้รอใช่ไหมแสดงว่าเราจะได้หน้าตานี้มาครับ เราจะได้หน้าตานี้มาคุณครูขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขยายเพิ่มนะเราจะได้หน้าตาว่า เก้าสิบเก้าอ่ะเดี๋ยว ขอ สีน้ำเงินเลยอ่ะเก้าสิบเก้าลบ x ก็คือ มีคนใส่แว่นอยู่เก้าสิบเก้าคนเอาออกไปกี่คนไม่รู้นะครับส่วนด้วยหนึ่งร้อยลบ x ก็คือมีคนอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยคนเอาออกไปกี่คนไม่รู้แต่เป็นคนนะจำนวนเท่ากันนะมีคนใส่แว่นเก้าสิบเก้าคนเอาคนออกไป ประมาณนึงอะเท่านั้นจำนวนนึงไม่รู้กี่คน ทำให้คนทั้งหมดก็ลดลงไปด้วยกันนะครับแต่พอออกปุ๊บพอเหตุการณ์นี้ครับมันเกิดขึ้นปุ๊บมันทำให้ นะครับมันทำให้จำนวนคนที่ใส่แว่น กลายเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุการณ์นี้เมื่อเกิดขึ้นมันทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็คือทำให้จำนวนคนที่ใส่แว่นเนี่ยเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้เมื่อเกิดขึ้นมันเลยเท่ากับเหตุการณ์นี้ เป็นสมการเรียบร้อยแล้ว ทันนะครับพอเป็นสมการปุ๊บหลายคนที่แก้สมการคล่องๆก็ยิ้มเลยมันง่ายละ อ่ะเดี๋ยวมาแก้สมการกันว่า x คืออะไรพอเราได้ค่า x มันก็คือจำนวนคนที่เอาออกอะครับ จำนวนคนเก้าสิบเก้าคนที่ใส่แว่นเอาออกไปเท่าไหร่ไม่รู้ทำให้จำนวนทั้งหมดเอาออกไปในเลขเดียวกันนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปุ๊บมันจะทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือคนที่ใส่แว่นจะกลายเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองอ่ะมาแก้สมการกันคุณครูจะนำหนึ่งร้อยวิ่งขึ้นมาคูณกับก้อนนี้ และจะนำก้อนนี้วิ่งขึ้นไปคูณกับก้อนนี้นะครับเราก็จะได้เป็น ขออนุญาตตัวเล็กนิดนึงนะครับ หนึ่งอ่า ชื่อเดี๋ยวไม่ต้องปากกาไม่ต้องเล็กก็ได้เนาะ หนึ่งร้อยอู้ หนึ่งร้อยนะครับ คูณกับเก้าสิบเก้าลบ x นะครับ เท่ากับเก้าสิบแปดคูณกับหนึ่งร้อยลบ x โอเคตรงนี้ทันนะครับคุณครูก้อนนี้ทั้งก้อนขึ้นไปคูณกับเก้าสิบแปดเห็นไหม แล้วก็เอาหนึ่งร้อยขึ้นไปคูณกับอันนี้เก้าสิบเก้าลบ x แล้วหลังจากนั้นครูก็จะนำ อ่าแจกแจงเข้ามานะครับเราก็จะได้เป็น อ่าขอใช้สีเดียวกันเก้าสิบเก้าเติมศูนย์ สองตัวลบ หนึ่งร้อย x นะครับ เท่ากับ เก้าสิบแปด เติมศูนย์ สองตัว ลบ เก้าสิบแปด x นะครับ คราวนี้ ย้าย หนึ่งร้อย x มาฝั่งนี้นะครับ จาก หนึ่งร้อย x เนี่ยมันเป็นลบเนาะ มันเป็นลบ ย้ายมาก็ต้องเป็นบวก ก็เป็น หนึ่งร้อย x เฉยๆ เก้าสิบแปด x ซึ่งมันเป็นค่าลบนะ อยู่ที่เดิม ก็ลบ เก้าสิบแปด x ทันนะครับ เก้าพันเก้าร้อย อยู่ที่เดิมไม่ย้ายไปไหน แต่ย้ายตัวนี้มาครับ เก้าพันแปดร้อย ย้ายมาฝั่งนี้ เก้าพันแปดร้อย เนี่ยมันเป็นบวกเนาะ ย้ายมาก็เป็นลบ ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนนะครับ ใครที่ดูคลิปการแก้สมการของครูแล้วนะครับ ครูจะมีแบบว่าเราย้ายย้ายตัวที่ไกลจากตัวแปรมากที่สุดก่อนเนาะ แล้วก็จะมีหลักทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนนะครับ ตัวที่ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยน โอเค เราได้หน้าตานี้มา เราก็จะคำนวณต่อเลย เก้าพันเก้าร้อย ลบ เก้าพันแปดร้อย ก็จะเหลือ หนึ่งร้อย เก้า อ่า หนึ่งร้อย x ลบ เก้าสิบแปด x ก็ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย ก็จะเหลือ สอง x นะครับ สอง กับ x คูณกันอยู่ สอง ย้ายไปก็เป็นหารเนาะ หนึ่งร้อย หาร สอง เท่ากับ x นะครับ เพราะฉะนั้นครึ่งของ หนึ่งร้อย ก็คือ ห้าสิบ เท่ากับ x ซึ่งนั่นก็คือ x เท่ากับ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ x เท่ากับ ห้าสิบ x เราแทนอะไรอ่ะ x เราแทนจำนวนคนใส่แว่นที่เราจะเอาออกจากห้องถูกไหม จำนวนคนใส่แว่นที่เราจะเอาออกจากห้องอ่ะ x อ่ะ เนี่ย x เนี่ยเราแทนจำนวนคนใส่แว่นที่จะเอาออกจากห้อง แสดงว่าต้องเอาคนออกจากห้องอ่ะ ห้าสิบ คนนะครับ เอาคนออกจากห้องเนี่ย เอาคนออก ห้าสิบ คน เดี๋ยวบางคนที่ยังเกิดความสงสัยอยู่ เดี๋ยวคุณครูจะคิดให้ดูว่าเมื่อเอาคนออก ห้าสิบ คนมันทำให้จำนวนคนใส่แว่นเนี่ยเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวครูจะคิดให้ดูด้วยนะ โอเค คราวนี้ได้คำตอบก่อนก็คือเอาคนออก ห้าสิบ คนนะครับ มีหลายคนถูกด้วยนะ เก่งมากๆนะครับ คราวนี้เราลองดูซิว่าจำนวนคนมี หนึ่งร้อย คนนะครับ มี หนึ่งร้อย คน คนทั้งหมดถูกไหม มี หนึ่งร้อย คน ซึ่งในโจทย์เนี่ยเขาบอกมานะ แล้วมีคนใส่แว่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ ใส่แว่น อันนี้เราดั้งเดิมหมดนะ ใส่แว่น เก้าสิบเก้า คน ก็แสดงว่าไม่ใส่ ไม่ใส่ก็คือ หนึ่ง คนถูกไหม คราวนี้พอเราเอาคนออก ห้าสิบ คน ซึ่งไอ้คนที่เอาออกเนี่ยมันใส่แว่นหมดเลยนะ เพราะว่าโจทย์ถามหาว่าเราต้องเอาคนที่ใส่แว่นออกจากห้องประชุมกี่คนถูกไหม เราเอาคนใส่แว่นออกไป ห้าสิบ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ครับ ไอ้ใส่แว่น เก้าสิบเก้า เนี่ยลบออก ห้าสิบ มันก็จะทำให้ อ่า คนออกไป ห้าสิบ เนาะ ก็จะทำให้มีคน อ่า เดี๋ยวนะ จะทำให้มีคนเหลือ ห้าสิบ ถูกไหม มี ห้าสิบ คน และสิ่งที่เหลือนะครับ ใส่แว่นก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เก้าสิบเก้าลบห้าสิบก็จะเหลือเท่าไหร่เหลือ สี่สิบเก้าไหม แล้วก็ไม่ใส่ยังเท่าเดิมถูกไหมไม่ใส่ก็คือหนึ่งถูกไหม สังเกตนะครับสี่สิบเก้าบวกหนึ่งก็คือห้าสิบเหมือนเดิมถูกไหม เก้าสิบเก้า ลบห้าสิบ คือได้สี่สิบเก้าโอเคอันนี้ไม่งงนะครับตอนนี้เราก็จะทำให้เหลือใส่แว่นสี่สิบเก้า นะครับไม่ใส่หนึ่งและคนทั้งหมดคือห้าสิบเราอยากรู้ว่ามันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะไอ้ก้อนเนี้ย ไอ้ก้อนเนี้ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะได้ยังไงนะครับเราก็ทำอย่างนี้ครับ สิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือนี่ <laughs> ทั้งหมดนะเราอยากจะรู้ว่าใส่แว่นคือกี่เปอร์เซ็นต์เนาะเราก็เทียบกันทั้งหมดนะครับ กับใส่แว่น อ่าฮะนี่คือหลักการคิดที่เป็นใช้ ที่ครูใช้ตั้งชื่อบทว่าสิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือนะ เราจะได้ว่าทั้งหมดห้าสิบคนเพราะปัจจุบันตอนนี้มีเหลือห้าสิบคนแล้วนะเอาออกไปแล้วไงทั้งหมดห้าสิบคนใส่แว่นสี่สิบเก้า นะครับแต่อยากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมเพราะว่าไอ้เปอร์เซ็นต์เนี่ยคือไอ้คนที่ใส่แว่นเหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราอยากรู้ว่าพอเอาคนออกจากห้องปุ๊บแล้วทำให้คนใส่แว่นน่ะในห้องอ่ะเหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้เราคนจากห้องออกไปห้าสิบคนมันทำให้คนใส่แว่นอยู่เนี่ยเหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จริงไหมเรากำลังเรากำลังตรวจคำตอบว่ามันจริงไหมมันเหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คนในห้องทั้งหมดมีห้าสิบคนใส่แว่นเนี่ยเหลือแค่สี่สิบเก้าคนเพราะว่าจากตอนแรกใส่แว่นเก้าสิบเก้าเอาออกไปห้าสิบเหลือสี่สิบเก้านะครับเราอยากรู้ว่ามันคือกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์คือจะเทียบกับหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นถ้าทั้งหมดหนึ่งร้อยคน อันนี้คือตัวเทียบนะครับเราอยากรู้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เทียบกับหนึ่งร้อยถ้าทั้งหมดหนึ่งร้อยคนจะใส่แว่น กี่คนล่ะก็คือจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะถูกไหมเราก็จับ คูณนี่เลยหนึ่งร้อยคูณสี่สิบเก้าส่วนด้วยห้าสิบบางคนบอกทำไมครูต๊อบทำดูยุ่งยากจริงๆมันก็เอาแค่สี่สิบเก้าส่วนห้าสิบคูณหนึ่งร้อยนี่หาเปอร์เซ็นต์ถูกไหมก็ได้เหมือนกันเห็นไหมครับมันเหมือนกันเลยเพียงแต่คุณครูทำโครงสร้างให้ดูว่าที่มามันเป็นแบบนี้เฉยๆนะครับเราก็ตัดตัวเลขเลยครับ ตัดอย่างนี้ตัดศูนย์ก่อนหนึ่งคู่ก็เหมือนเอาแม่สิบหารนะห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบนะครับตอนนี้ข้างล่างเป็นหนึ่งละแสดงว่าหารจบแล้วนะครับข้างล่างเป็นหนึ่งเหลือสองกับสี่สิบเก้าก็คือเอาสี่สิบเก้า คูณสองนั่นเองนะครับ ได้เท่าไหร่เก้า สอง สิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง สี่คูณสองได้แปดบวกทดหนึ่งเป็นเก้านี่ไงครับได้เก้าสิบแปด เปอร์เซ็นต์จริงด้วยเนี่ยเทียบกับหนึ่งร้อยแสดงว่าไอ้สิ่งที่เทียบกับหนึ่งร้อยมันคือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมแสดงว่าเมื่อเอาคนออกจากห้องห้าสิบคนนะครับและเหลือคนในห้องแค่ห้าสิบเนี่ยใส่แว่นสี่สิบเก้าคนเนี่ยมันคือคิดเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จริงๆด้วยนะครับ แสดงว่าข้อนี้ก็เรียบร้อยเอาคนออกจากห้องนะครับห้าสิบคนซึ่งที่มาที่ไปคุณครูอธิบายเป็นตรงนี้นะครับใครที่ดูรอบแรกอาจจะรู้สึกงงๆเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงดีๆนะครับค่อยๆดูช้าๆดีๆน่าจะช่วยให้เข้าใจเรื่องนี้ได้นะครับเรื่องของร้อยละเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนี่ยพวกที่เราเวลาคิดนะครับการเทียบกันเนี่ยถ้านักเรียนค่อยๆฝึกจากการที่แบบเอ้ยดูซิว่าเขาถามอะไรเรารู้อะไรบ้างค่อยๆวางเทียบกันดีๆเนี่ย อ่ามันจะไม่ยากเกินไปนะครับ ค่อยๆมองว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เทียบเป็นเป็นทีละคู่ได้นะครับ คุณครูทำคลิปเรื่องนี้ไว้เยอะนะครับ ใครอยากได้คลิปเกี่ยวกับร้อยละนะครับ แล้วก็เอาไว้เรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์เรียนรู้ให้นะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ